มาถึงแล้วนะคะ ฝาลานสตาร์ทแบบมือหมุนอ่ะแกะเลย นะช่างว่าเรามาเปิดลังแรกดิ อะไรมา นี่นะ มาแล้วฝาลานเบนซินเข้ามาไม่เยอะตอนนี้ถูกจองไปหมดแล้วนะคะเหลือประมาณ4ชุดตัวนี้เป็นฝาเบนซินใหญ่นะคะนี่ค่ะ1ชุดก็จะมีแค่มือหมุนฝาลานแล้วก็ ชุดน็อตยึด
น็อตแล้วก็บูท
บูทนี่รองฝาลานถ้าฝาลานใครถึงก็ไม่ต้องลองทักค่ะถ้าฝาลานใครเบ้าใหญ่ใช่ไหมเบ้าสตาร์ท
ก็ใหญ่เข้าไปชิดเกินก็ให้ลองบูท
ใช้บูทรองนะคะนี่ค่ะมาแล้วใครว่าเราไม่เคยสั่งของเองก็ดูเอาเองนะคะกระสอบสีนี้มาจากไหนทุกคนรู้ดี
ครับ
tracking number นะคะ
คือเข้า
นี่ค่ะ โอเค เตรียมส่งค่ะ แกะเลยเดี๋ยวเดือนหน้าก็มาอีก30ลังนะคะ แกะดูแล้วนะคะนี่รุ่นใหม่นะคะมีแบบนี้มาอีกสำหรับดีเซลรุ่นเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะคะนี่ดีเซลรุ่นเล็กนะคะ 5.5 แรงอย่างเงี้ยจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวเราจะ test ทดสอบให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็ฝาเบนซินมาแล้วนะคะลูกค้าที่เขาสั่งจองติดจองมีทั้งให้เก็บเงินปลายทางและโอนเงินนะคะรอบนี้เข้ามามีคนสั่งจองไปแล้วเหลือแค่4ชุดสุดท้ายนะคะหน้าเพจก็อัปเดตแจ้งไปแล้วว่าฝาลานเบนซินเนี่ยค่ะเบนซินเล็กสำหรับเครื่องยนต์ 5.5 6.5 7 แรง 7.5 8 แรงหรือเพลาหลัง
19 มิล
เช็ค 19 มิลนะคะเพลาหลัง 19 มิล สามารถใส่ได้นะคะตอนนี้ติดจองไปหมดแล้วนะคะเหลือแค่4ชุดสุดท้ายนุ่นก็เตรียมส่งแล้วนะคะ แล้วก็ลูกเล่นใหม่ตัวไหนนะฝาลานใหญ่ ฝาลานใหญ่ตัวนี้นะคะมาใหม่นะคะ ตัวนี้จะสำหรับคูโบต้านะคะเอาไปเลยยกไปเลย ตัวนี้สำหรับเครื่องยนต์คูโบต้าใหญ่นะคะ แค่นี้เหรอ
นี่ครับใช่ครับ
ฝานี้ใช่ไหม ใช่ก็จะยกช่วยนี่ไง
เดี๋ยว
ยกไปไงยกไปช่วยกันไง ลูกเล่นใหม่นะคะ ของเล่นใหม่ สำหรับ เครื่องยนต์ใหญ่ดีเซลใหญ่ พวกดีเซลลูกสูบนอนรถไถเดินตามรถไถนาเดินตามนะคะนี่นะคะสีเขียวอึมลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะ test ทดสอบใส่และสตาร์ทให้ดู ลองสั่งมาแค่ชุดเดียวนะคะว่ามันจะใส่กลับบ้านเราได้ไหมเพราะว่าโรงงานเขาก็บอกเตือนเรามาว่าลองเอาไปแค่ชุดเดียวก่อนไหม เจ๊โหดลองชุดเดียวก่อนเนาะถ้าใช้ได้คุณค่อยเอาไปขายเขาบอกว่าใจเย็นๆลูกค้าก็ต้องใจเย็นๆนะคะลองสั่งมาแค่ชุดเดียวถ้าประกอบแล้วสตาร์ทใส่ได้ เจ๊ถึงจะเปิดการจองนะคะ เปิดการจอง นี่ฝาลาน1ชุดของเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับคนที่หมุนเครื่องสตาร์ทยากนะคะนี่ช่างอ้วนลองโชว์สิสมัยเด็กเคยไปสตาร์ทนี่นะคะ
ขางแตกนะฮะ
คางแตกแล้วนะคะ นี่คางแตกมาแล้วนะคะ
เห็นดาวเลยนะครับใครไม่เคยเห็นเห็นเลย
เห็นดาวเลยเขาบอกว่าช่างอ้วนเคยเจอ เคยไปสตาร์ทให้พ่อนะคะ
นายอีแตน
หน้าอีแตนเหรอ
ใช่ครับ
คูโบต้าหน้าอีแตนนะคะคางแตกเห็นดาวเลยนะคะ นี่เป็นชุดฝาลานสตาร์ทมือหมุนสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รอชมหน้าเพจช่อง TikTok YouTube เจ้โหดการเกษตร ช่องเดียวค่ะ รอติดตามนะคะว่าจะใช้ได้จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วชัวร์หรือเปล่า